สวัสดีครับ มาเลยเคียน่าเราไปทางนี้ได้ไหม ไปไม่ได้โอเค อุ้ย ไปทางไหนทางนี้เหรอ เอาทำไมตรงนี้ไปได้อะ ดูนี่คุณฉันอยู่ตรงนี้แล้วทะลวงผ่านประตูแห่งความฝัน แล้วได้ตามมา โอเค ถ้าตามฉันทัน ฉันจะบอกความลับให้ ความลับอะไร เธอเนี่ยมีความลับเยอะนะ ก็อตทูนี่ ก็อตนี่นี่ เกือบจะถึงแล้วเคียน่า มาเถอะ มึงโกงอ่ะ นกอีกแล้วไอ้ควายเอ้ย เฮ้ย ข้างไหนอ่ะ ไอ้นี่ไหม ไปทางไหนวะ ถูก เธอจับได้ซะแล้ว ตัวอะไรเนี่ย เอ้ย ไอ้ยะอ๋อ ยังไงก็ทูน่าก็ดีกว่าเยอะว่ะ ไอ้ยะ ระเบิด เจ้าพวกลูกกระจอก ไม่คณามือฉันหรอก ทีนี้ก็บอกฉัน <coughs> มาได้แล้ว ยินดีด้วย เธอสมควรได้รับรางวัลเคียน่า ว่าแต่เธออยากรู้เรื่องอะไรล่ะ ทำไมพ่อถึงต้องทิ้งฉันไป เกิดอะไรขึ้นกับหม่าม้ากันแน่นะ จะแหกปากนกรำคาญ เธอเป็นวาเคเลีย เธอคงรู้เรื่องเหตุการณ์ฮองไกอุบัติครั้งที่สองในไฮเปอเรียนเมื่อ14ปีที่แล้วสินะ เด็กสาวที่ถูกเลือกโดยฮองไก เหมือนกับเมย์ที่นางาโซระที่ถูกเลือกให้เป็นแฮชเชอร์ แน่นอน แฮชเชอร์ที่3ก็คือสิ่งที่เป็นตัวแทนของความเป็นฮองไกที่แท้จริง แต่ในเมื่อมีแฮชเชอร์ที่3ก็ต้องมีที่2และที่1ฮองไกอุบัติครั้งที่2เมื่อ14ปีที่แล้วในไฮเปอเรียน คือจุดกำเนิดของแฮชเชอร์ที่2 แฮชเชอร์ที่สามมีพลังบงการสายฟ้า และแฮชเชอร์ที่สองนี้ก็มีพลังควบคุมมิติมืดของตัวเอง เมื่อต้องเผชิญหายนะของดวงดาว ซอกเล็กได้ส่งวาคิเลียระดับเอสที่มีอยู่เพียงคนเดียวไปกำจัดแฮชเชอร์ที่ว่านี้ วาคิเลียคนนั้นพิเศษมาก เธอเป็นตุ๊กตาที่ล้ำค่าและแต่ก็เปราะบาง และวาคิเลียคนนั้นคือแม่ของเธอ อ่านไม่ออก เอ๊ะ หม่าม้า แม่ฉันก็เป็นวาคิเลียของฟ็อกเล็กเหมือนกันเหรอ โอ้ย ขออภัยนะครับ มันร้องเสียงดังมาก โอ้ย น่ารำคาญจริง ใช่แล้ว และเธอคนนั้นก็มีสามี เอ้ย แล้ว ใช่แล้ว และเธอคนนั้นก็สามีที่เป็นคุณพ่อของเธอไงล่ะ ชายผู้ควรจะเป็นผู้สนับสนุนเธอ อ่านไม่ออก แล้วแม่ของฉัน ครั้งนี้คงเล่าได้เท่านี้ ฟ้ากำลังจะสว่างแล้ว ฉันคงต้องปล่อยให้ค้างไว้แค่นี้นะ เราจะมาต่อกันครั้งหน้า เอ๊ะ เฮ้ เดี๋ยวสิ เฮ้ย บีบหาพ่อง ผู้บงการ ผู้ เอ้ย ฝันร้ายปรากฏ <laughs> ผู้บงการอะไรวะ มึงรั่วไอเวร มานี่เลยแม่ช่วยข้าซะ โปเนีย พูดคุย ปวดหัวจัง รู้สึกว่าฉันฝันอะไรแปลกๆสักอย่าง แต่ก็นึกไม่ออกเท่าไหร่แฮะ อยู่นี่เองโปเนีย ฉันควรจะเป็นคนไปรับเธอจากห้องอนุบาล ไอ้ห้องพยาบาล แต่ดูเหมือนเธอจะหนีออกมาอยู่ที่ห้องสมุดแล้วสินะ เป็นยัยเด็กจอมดื้อจริงๆ โปเนียไม่ใช่เด็กแล้วนะ โปเนียทำการตรวจสอบระบบกายภาพของตัวเองแล้ว ระบบทั้งหมดกลับมาปกติ โปเนียได้เข้าไปที่ฐานข้อมูล และอัปเดตข้อมูลกายภาพ รวมถึงยืนยันสถานะของตัวเองเสร็จสิ้นแล้ว เอ๊ะ ที่นั่นมันแฮกเข้าไปไม่ใช่เหรอ ไม่ถูกต้องนะ เคียน่ากำลังต้องการอะไรบางอย่าง มีโอกาสที่เคียน่าจะมาที่นี่เพื่อขอร้องให้ช่วยติวการสอบให้โดยด่วน นี่ฉันพยายามจะทำตัวดีด้วยนะ ช่างเถอะ ฉันก็แค่คิดว่าเธออาจจะเบื่อ ถ้างั้นฉันจะใช้วิทยาเข้าสู้แล้วนะ ฉันจะก่อกวนการเรียนของเธอ ฉันเอาโฮมุเตชั่นของเธอมาด้วย กับผจญภัยของโฮมุโฮมุ ในเมื่อโปเนียจะต้องตั้งใจเรียน ฉันเล่นของฉันเองก็ได้ <coughs> เคียน่ายอมแพ้ เพราะรู้อยู่แล้วว่าโปเนียนั้นเหนือกว่าเธอในการเล่นเกมมาก ฉันไม่ยอมให้เธอเอาชนะฉันได้หรอก อย่างน้อยแค่เรื่องเกมนี้ล่ะ เข้าสู่เกม อย่าบอกนะว่า โอ้โหเหี้ย ขอบคุณครับ เกมโฮมุโฮมุ เลยเลย ปืนใหญ่โอเมก้าเปียวเปียวเปียวหัวแตก เรียบร้อย เอ้ยเฮ้ย นี่ปืน เฮ้ยเอ้าเหี้ยโดดไปถึงอีก เอาดีๆดิ เอาดีๆดิ โอเค ไอ้รีบวิ่ง เร็วเข้าเร็วเข้า วาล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 า วาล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 า อะไรเนี่ย ขึ้นไปเร็ว เราจะไปยุ่งกับสัตว์ประหลาด Honkai เรื่องของมึงครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องวิ่งอะไรหรอก มันก็ตกเอง บอสไฟอ่ะ เอเล็กทริโก ปิ้ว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  อียะ ไอ้ยะ นี่ยิงตูด ยิงตูด ไอ้ยะ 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 เรียบร้อย เม ฮึเจ็บนะ เม อย่าดึงหูฉันเลยนะ ฉันกำลังทำอาหารอยู่ แล้วก็รู้ว่าเธอหายตัวไป เพราะไม่มีใครแอบมากินเทมปุระที่ฉันทำแล้ว ฉันถึงรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ แต่ป้าเทริบอกให้ฉันมาเยี่ยมโปเนีย แล้วก็มาเรียนกับเธอนะ เรียนกับเครื่องโฮมูสเตชันเนี่ยนะ ใช่แล้วเรียนเรียน เคียน่า ฉันหวังว่าเธอคงยังไม่ลืมเป้าหมายการเป็นวาคิเรียระดับเอให้ได้นะ ถ้าคราวนี้สอบตกอีก เธอจะถูกลดชั้นจากระดับบีเป็นวาคิเรียสนับสนุนระดับดี วาคิเรียสนับสนุน วาคิเรียที่ออกไปรบที่แนวหน้าได้มีแค่วาคิเรียระดับบีขึ้นไปเท่านั้นนะ ถ้าเธอถูกลดขั้นลงเป็นระดับดี ก็คงถูกส่งไปเป็นหน่วยสนับสนุนไม่ก็โลจิสติเหรอ โลจิสติคงไม่ได้สู้จริงอีกแล้วล่ะ โลจิสติแบบแจกอาหารอย่างนั้นอะเหรอ ไม่เอานะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปที่ลานฝึกได้แล้ว ห้ามขี้เกียจนะ ไม่ ฉันไม่ อย่าดึงหูฉันอีกเลยนะเม ไม่ อ้าวจบ การผจญภัยของโฮมุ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 เดี๋ยวอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะไอ้ด่านนี้มาแข่งเล่นเกมกับโปเนียใจไม่อะไรเซเลคุงเดี๋ยวอีกสักนิดนึงไอ้เหี้ยนกมันกลับมาแล้ววะเนี่ยโอ้มันมาอีกแล้วมันมาจิ๊บจิ๊บอีกแล้วแม่งโอเคพอดีกว่ามันไม่ไหวละไม่ไหวละใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ